ครับต่อต้น
สวัสดีค่ะ
เครื่องขยายเสียงอยู่หลังสุดครับ พร้อมกันแล้วเนาะครับเนาะ
วันนี้มาแห่ต้นกฐินต้นเงิน ไปถวาย
โมทนาน้ำพี่น้องที่มาร่วมแห่กฐินครับ
ทำบุญกฐินร่วมกันนะคะ
ขออนุโมทนาน้ำขอเชิญเขากระบวนนะครับเด้อขอเชิญเขากระบวนอย่างสวยงามครับ ตอนนี้กำลังถ่ายออกทีวีอยู่เบื้องหลังครับ เพราะว่าภาพมันจะไปทั่ว คณะพัดบัว คณะพัดบัว การแห่กฐินพร้อมกันในทุนเป็นกุศลแล้ว ยังเฮ็ดให้กระดูกแข็งแรงครับ อวัยวะภายในนะครับ ไอ้ ถูกแดดถูกอากาศดีครับ เป็นบุญของพวกเราครับ สวยงามภาพข้างหน้านะครับตอนนี้สวยงามครับเขาจะถ่ายภาพกันนะครับเด้อ ครับต้นเงินครับติดไปไว้อยากถ่ายรูปมันก็เสียงบ่ครับคือคุณรถสวยงาม คือมันเยอะก็ครับว่า
กฐินหลายหลายพี่น้อง หนึ่งต้นสองต้นสามต้น สี่ต้น ห้าต้นหกต้นเอาไปถวายอีกเอาไปถวายแล้วอีกต้นหนึ่ง พญาพงษ์เพิ่นเอาไปถวายอีกแล้ว เอาอันพญาพงษ์เพิ่นเอาไปถวายก่อนหมู่
สาธุครับเอาต้นเงินลงไปครับตั้งแต่ลงมาน้ำนี่ติดล้อเลยครับมันจังโบบางครับ มันเป็นทัศนวิสัยที่สวยงามครับ ตอนนี้กำลังต่างชาติมาร่วมงานหลายครับ ทั่วโลก
จากบ้านโนนหอมเลยพี่น้องสมทบด้วยนี่ เออ ผาป่าอันต้นเงินสมทบ นี่ของเพิ่นนี่
สื่อสารกับไปในวัดเห็นไหมครับ ไม่มีสื่อสารว่า การตักบวชนี่มันเป็นประเพณีแต่โบราณนี่มันเป็นประเพณีครับ ขอให้พี่น้องได้เตรียมการครับ เชิญเชิญครับพี่น้องที่แต่งชุดขาวมาเดินข้างหน้าเลยครับถือต้นเงินออกข้างหน้าถือผ้าออกข้างหน้าเลยครับ เอา เป็นภาพสิริมงคลเป็นภาพอันมงคลอันยิ่งใหญ่ครับ ตอนนี้โบสถ์ที่สำเร็จครับ มีสี ขอบคุณครับ
มีฝรั่งพร้อมพี่น้องมีฝรั่งพร้อม
เพราะว่าการไปทอดกฐินมันเป็นบุญใหญ่
มีแต่คนใจบุญเนี่ยพี่น้องมีแต่คนใจบุญ มีแต่คนใจบุญ เอ้า อันฟ้อนบ่อยู่นี่
พลังจิตสูง
สร้างโบสถ์ ให้เพิ่นเฝ้า ให้เพิ่นเฝ้าแล้วก็แล้วไปนะ ฟังเพิ่นเว้าเอา สร้างอุโบสถบ้านน้ำเกลี้ยง
ที่สังฆกรรมนี่เป็นสิ่งสำคัญครับ เฮาก็สิได้อานิสงส์สูงครับ
ผู้กวดแล้วก็แน่นอนแท้ ผู้กวดตาดนั่นคือนั่นน่ะ เหรอ เบิ่งผู้กวดตาดก็พอแล้วพี่น้อง มีแต่คนใจบุญในบ้านโนนหอมพี่น้อง ซาลือ ขบวนแห่ผ้าป่า โอ้ อันบ่แม่นผ้าป่าดอกพี่น้อง กฐิน ต้นเงินก็ถวายกฐิน ต้นเงิน ต้นเงินกฐิน แห่กฐินพี่น้อง แห่กฐิน โอ้ย ยายก็ได้เก่งคัก
จบ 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 เยี่ยมแน่ เยี่ยมแน่
เออ มันแมทกัน งามหลาย ทีมงาน ผอ. แห่กฐินเข้าวัด วัดบ้านน้ำเกลี้ยง ต้นเงินบ้านโนนหอม งามบ่พี่น้องงามบ่ ผ้าป่าสามัคคี กฐินสามัคคี กฐินสามัคคี โอ้ยมางามจ้ะเนาะ มีแต่ผู้งามๆมีแต่ผู้สวยๆ มีฝรั่งมาพร้อมมาทำบุญนำกัน เพียบเพียบเลยพี่งามงามพี่น้อง โอ้ยมาม่วนเบิด ม่วนหลายพี่น้องม่วนหลาย ทีมงานบ้านน้ำเกลี้ยงได้สีฟ้าเนี่ย ทั้งพุ่นนั่นบ้านหน้าของบ้านโนนหอม
มาหลายเลยบอก มาเจอช่องเมลี่ผ้าเพิ่นพร้อมเด้อครับผม เจอของแท้เด้อผม
เจอของแท้บ่
แม่น เมลี่ผ้าเพิ่นเพิ่นก็มาไล่สด
เออ
งานแห่กฐิน
รออยู่ดอนคุยกันเลย
จะเป็นพวกกางเกงเมลี่ผ้าเพิ่น
แม่น มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาแห่ผ้าป่ามาแห่อันกฐินนำกัน มาแห่กฐินนำกัน <laughs> เอ้ามาหลายแถบาน
นี่เด้นี่เงินเค้กเข้าอยู่นี่ล่ะอยู่ในบ้านที่ล่ะ
ผู้กวาดตาดกับม่วนหลายเลยนะ
กวดตาที่ซื้อกับมวนเนาะ
เออกวาดตาด มาโพดแท้ ต้นเงินมาโพดแท้พี่น้องต้นเงิน ตะวันซ่อน มันซ่อนต้นเงิน ต้นเงินไม่ใช่ต้นใหญ่ๆ ตอนซ่อนมาจากประเทศอิตาลีก็มีมาสั่น บ้านเฮากับ งามหลาย มีแต่คนสวยๆ ฟังเสียงบั้งไฟนำพร้อมพี่น้อง เออ นางรำมีแต่ผู้งามๆ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาแห่ต้นเงินนำกัน ถวายกฐินไปถวาย ต้นเงินถวายวัดป่าวัดอันบ้านน้ำเกลี้ยง เออเว้าก็บ่เป็นดอกเว้าผิดๆถูกๆแต่บ่ผิดเว้าบ่ผิดก็คือบ่แม่นยายลี่ เออ โอ้เสียงบั้งไฟ มีแต่ผู้งามมีแต่ผู้ใจดีๆ หลายเด้เนาะ ต้นเงินว่า ห้าหกต้นเจ็ดต้นต้นน้อยก็หลาย ต้นส่วนตัวเขาเจ้าก็บ่อึดหลาย ต้นบ้านโนนหอมไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าให้เพิ่นฟัง
มาบุญกฐินเด้อค่ะ พี่น้องบ้านห้าวโนนหอมน้ำเกลี้ยงเด้อค่ะเด้อ
เออ
มาร่วมบุญกฐินนำกันเด้อ
ส่วนตัวบ่นี่
ฮะเออ
ส่วนตัว ส่วนตัวเพิ่น
นี่ก็ส่วนตัวเอาไว้แล้ว
เอาไว้แล้วบ่
เอาไว้แล้วอยู่ในกรรมการแล้ว
อันพ่อใหญ่อันนั้นก็เอาไปแล้วพ่อใหญ่
ฮะ ข่อยทาแห่
พ่อใหญ่พงษ์
ข่อยทาเอาแห่ซะก่อน
แม่น ส่วนตัวอันเท่านี้ส่วนค่อยมาแล้วว่านนี่
ข่อยบ่มาข่อยมามื้อนี้
ตอนกับลีมิแต่พาหมูไปหาหมอ
เออ
มื้อแรกก็พาไป
เอาบุญ
เอาวันนั้นแหละแห่งบุญตนใหญ่
รีบไปตรวจสมองมื้อนั้นก็เอาหมูไปหา
เออ
โอ้ยดีเว้ย
เขาเฮ็ดอีหยังล่ะบาดเขาก็บ่เฮ็ดบ่เป็น
เขาให้เดินแล้วเขาบอกมาแล้ว
แห่งเสียงตาย แห่งเสียงตายว่าสั่นพี่น้อง
กูไปบ่ได้กูมานั่งขายพ่อใหญ่มาส่งเอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ อ้าวทางไฟว่าขนาดเลย ไม่หยังก็ตก ปึ้ง
แดดมันร้อนลมมันหนาว
อ่า คนหนึ่ง
อิหยังผู้ดีก็ได้โอ้ยมันคือลงลายลงเพชรแต่เนาะวันนี้เนาะวัน